สวัสดีครับ ในบทนี้ครับจะเป็นวิธีการซื้อพรบกับบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ผ่านโปรแกรม LINE ก่อนอื่นเรามารู้จักหน้าตาของพรบก่อน พรบเรียกเต็มๆว่านะครับ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ หน้าตาเป็นแบบนี้ฮะ จะมี 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือส่วนของตารางกรมธรรม์คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ส่วนที่2ครับเขาเรียกว่าหางพรบเรียกตามศัพท์ชาวบ้านทั่วไปครับ ก็ใช้เพื่อสำหรับจดทะเบียนรถใหม่หรือขอเสียภาษีประจำปีต่อนายทะเบียนขนส่ง หลายๆคนก็สงสัยแล้วก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเนี่ยเรียกว่าพรบหรือเปล่า ผมเคยเจอในบางเคสเขาก็เข้าใจว่าป้ายภาษีตรงนี้คือพรบไม่ใช่ครับ อย่างที่บอกว่าส่วนที่1ครับเจ้าของรถเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐาน ส่วนที่2ใช้สำหรับนำไปต่อภาษี โดยตัดตามรอยปะด้านนี้ฮะแล้วก็เอาส่วนที่2ไปแนบกับเล่มหรือรายการจดทะเบียนรถครับและนำไปเสียภาษี ในการเสียภาษีเนี่ยถ้าเป็นรถยนต์ที่ไม่เกิน7ปีนะครับก็ไม่ต้องไปตรวจสภาพ แต่ถ้าเป็นรถยนต์ที่เกิน7ปีแล้วเนี่ยจะต้องนำไปตรวจสภาพที่สถานตรวจสภาพเอกชน หรือเรียกย่อๆว่าตลอ.นั่นเองเตรียมข้อมูลและส่งเอกสารก่อนซื้อพรบ เรามาเตรียมข้อมูลกันว่าข้อมูลต้องใช้อะไรบ้าง 1. สำเนารถหรือ รายการจดทะเบียนรถหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ บางคนมีเล่มก็ใช้เล่ม แต่บางคนไม่มีเล่มก็ใช้สำเนา ขนส่งก็รับเหมือนกัน 2. ครับ วันเริ่มต้นและวันสิ้นสุดความคุ้มครอง เราต้องการให้เริ่มต้นความคุ้มครองเมื่อไหร่ บางครั้งแล้วเนี่ยอาจจะให้คุ้มครองในอนาคต เช่นเดือนหน้าค่อยคุ้มครอง เราก็กำหนดได้แต่วันสิ้นสุดครับโดยปกติแล้วเนี่ยอายุของกรมธรรม์พรบเนี่ยมันจะมีอายุ1ปี ถ้าเราไม่ได้ซื้อในระยะสั้นที่3เดือน6เดือน เราก็ไม่ต้องกำหนดครับคุ้มครอง365วัน ต่อมาก็อันดับที่3ก็คือที่อยู่จัดส่งเอกสาร 4 ค่าเบี้ยพรบ4อย่างนะครับ เตรียมเอกสาร4อย่างนี้ให้เรียบร้อย เรามาดูวิธีการติดต่อพนักงานเจ้าหน้าที่รับประกันไลน์ของเจ้าหน้าที่รับประกันเนี่ยสามารถหาได้โทรไปถามที่สาขาก็ได้ หรือว่าถ้ามีเพื่อนก็สอบถามเพื่อนว่าตอนนี้ส่งงานกับใครอยู่ก็ขอไลน์เขามาแล้วก็สามารถติดต่อได้ครับ เราเข้ามาที่ไลน์ของเจ้าหน้าที่รับประกันนะครับ ผมจะลองทักไปนะครับสวัสดีครับ โอเคตอบกลับมาแล้วนะครับ ผมจะบอกว่าซื้อพรบ ซื้อพรบครับ รับพรบบริษัทอะไรคะอ๋อผมจะซื้อพรบของบริษัทอาริอันซีพีนะครับ ผมก็จะพิมพ์ว่า ก็ส่งข้อมูลไป โอเคขอสำเนารถและวันคุ้มครองสำเนารถโอเคที่เราเตรียมไว้สักครู่นี้เราก็ส่งไปให้เจ้าหน้าที่รับประกัน สำเนารถ ส่งไปแล้ววันคุ้มครอง คุ้มครองวันที่8/11/2559 ถึง 60 ผมซื้อเต็มปี เอกสารจะส่งที่ไหนโอเค เอกสารจะส่งที่199ลพบุรีแล้วกันนะครับ เอกสารให้จัดส่งมาที่นี่ ขอสลิปการชำระเงิน สลิปการชำระเงินเนี่ยเราเป็นสมาชิกของบริษัทใช่ไหมครับก็ต้องซื้อในราคาส่วนลดเราสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่รับประกันว่าเราจะต้องโอนเงินจำนวนเท่าไหร่สำหรับซื้อพรบฉบับนี้เจ้าหน้าที่รับประกันเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วก็จะส่งยอดที่เราจะต้องชำระเข้าไปแล้วบัญชีธนาคารถ้าเราเกิดว่าเราไม่ทราบนะครับเราก็สอบถามเขาว่า จะให้โอนที่บัญชีไหนครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะส่งเลขที่บัญชีมาให้พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดำเนินการโอนเงินตามยอดที่เจ้าหน้าที่รับประกันแจ้งมาให้เราทราบว่าเราต้องโอนเท่าไหร่แล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งสลิปนี่เจ้าหน้าที่ก็ขอสลิปการชำระเงินผมโอนเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ผมโอนเป็นจำนวนเต็มนะครับผมก็โอนไป645 บาท เพราะนี้เบี้ยเป็นเบี้ยรถเก๋งนะครับโอนไปเรียบร้อย โอเครับทราบค่ะหลังจากนี้ในกรณีที่เรา ต้องการสำเนาเนี่ยถ้าเราบอกว่าให้พนักงานส่งเอกสารพรบสำเนาพรบเนี่ยส่งมาให้เราทางอีเมลหรือว่าทางไลน์ก็แล้วแต่นะครับเราก็จะระบุไปผมก็จะระบุไปว่ากรุณา ส่งสำเนาพรบให้ด้วยครับ เราก็แจ้งไปให้เขาส่งสำเนาพรบตามที่เราจะให้เขาส่งไม่ว่าจะเป็นอีเมลหรือว่าส่งกลับมาที่ไลน์เดี๋ยวพนักงานก็จะจัดส่งให้เรา โอเคเรียบร้อยครับนี่ก็คือสำเนาพรบที่เราสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำเนานี้ฮะขนส่งเนี่ยรับในการต่อภาษีเช่นกันเราเอาสำเนาพรบนี้ครับปริ้นออกมาแล้วก็เอาไปแนบกับเล่มคู่มือรายการจดทะเบียนรถหรือว่าสำเนารายการจดทะเบียนรถแนบไปเพื่อขอต่อภาษีได้เช่นกันแล้วตัวจริงจะถูกจัดส่งมาให้เราตามที่อยู่จัดส่งที่เราแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่รับประกันเป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับวิธีการซื้อพรบกับบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนี่ครับสามารถใช้สิทธิ์ของตัวเองในการซื้อพรบราคาทุนวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอ ง่ายๆครับสอนการซื้อพรบง่ายๆถ้าเกิดว่ามีใครสงสัยสอบถามให้คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับและถ้าเกิดว่าต้องการให้ผมทำวิดีโอเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้ส่วนคนที่ต้องการติดตามนะครับติดตามให้กดติดตามตรงนี้ครับถ้าเป็นเมนูภาษาไทยแต่ถ้าเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับขึ้นมาว่า subscribe นะครับชื่อของ Channel ผมชื่อศรีกรุง MGM Network นะครับในบทต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามชมครับสวัสดีครับ